กาลครั้งหนึ่ง ณ เมืองพาราณสีที่มีท้าวพรหมทัตเป็นโอรสเจ้าเมือง เมื่อเจริญพระชนมายุก็ได้ครองราชย์และมีมเหสีนามว่านางเขมา และมีอำมาตย์คู่ใจสองนาย คือขุนจิตและขุนพัฒน์ และเรื่องราวสุดวุ่นวายก็ได้เริ่มต้นขึ้น
เวลานี้ถึงเวลาที่ข้าจะต้องออกไปเรียนรู้วิชาศิลปศาสตร์เพื่อตัวข้าแล้ว ข้าขอฝากบ้านเมืองด้วยนะพระมเหสีขุนจิตขุนพัฒน์
พะยะค่ะฝ่าบาท ข้าเกรงว่าถ้าหากพระองค์ทรงเดินทางไปผู้เดียวอาจเกิดอันตรายได้ งั้นหม่อมฉันขอเสด็จติดตามไปด้วยพะยะค่ะ
หลังจากนั้น
เช่นนั้นก็ย่อมได้
ท้าวพรหมทัต
ใช้ของพี่
ก็ได้เอ่ยลาพระมเหสี
บัดนี้ตัวพี่ต้องไปแล้ว เจ้าอย่าลืมดูแลตัวเองและบ้านเมืองด้วยล่ะ
ได้ค่ะเสด็จพี่ ท่านพี่ไปเถิดอย่าได้กังวล น้องจะดูแลบ้านเมืองเป็นอย่างดี ขอให้ท่านพี่และขุนจิตเดินทางอย่างปลอดภัยนะเพคะ
กระหม่อมจะเข้าไปช่วยพระมเหสีเองแลพระเจ้าค่ะ พระองค์มิต้องกังวล
หลังจากเอ่ยคำลาเสร็จ ท้าวพรหมทัตกับขุนจิตก็ได้ออกเดินทาง และในระหว่างการเดินทางทั้งสองก็ได้พบกับฤาษีตนหนึ่ง ที่มีญาณวิเศษสามารถรู้เหตุการณ์ในอนาคตได้ ฤาษีรับรู้ได้ว่าในอนาคตขุนจิตคิดจะทรยศท้าวพรหมทัต
ช้าก่อนฝ่าบาท
ฤาษีจึงพูดจาหว่านล้อมมิให้ท้าวพรหมทัตเดินทางไปเมืองตักกศิลา
ท่านเป็นผู้มีวิทยาความรู้ หากท่านต้องการศิลปศาสตร์ ข้าสามารถถ่ายทอดให้ท่านได้ พะยะค่ะ
ท่านมีวิชาทางด้านใดหรือท่านฤาษี
ข้ามีวิทยาทางด้านเวทศาสตร์ สามารถถอดดวงจิตออกจากร่างกายได้พะยะค่ะ
ท่านว่าอย่างไรหรือท่านขุนจิต
กระหม่อมว่ารู้ไว้ก็ไม่เสียหายนะพ่ะย่ะค่ะ
ถ้าท่านพูดเช่นนั้น ท่านฤาษีขอข้าและอำมาตย์เป็นศิษย์ของท่านด้วย
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เล่าเรียนวิชาจากท่านฤาษีและตั้งใจฝึกฝนจนทั้งคู่สามารถประสบความสำเร็จ
ตอนนี้ข้าและอำมาตย์ได้สำเร็จวิชาแล้ว ข้าขอลากลับเมืองนะท่านฤาษี
ขอให้ท่านทั้งสองเดินกลับเมืองอย่างปลอดภัยครับ
ในระหว่างที่ท้าวพรหมทัตและขุนจิตเดินทางกลับเมือง
นั่นกวางนี่ ดูเหมือนมันจะ สิ้นชีพแล้ว ขุนจิต
ทั้งสองก็ได้พบกับกวางที่เพิ่งตายใหม่ๆ
ข้าอยากลองวิชาที่เจ้าเรียนมาเจ้าคิดเช่นไร
ท้าวพรหมทัต
ลองก็ไม่เสียหายนะพะยะค่ะ
ก็อยากลองฝึกวิชาที่ได้เรียนมา และขุนจิตก็ได้คิดที่จะยึดร่างท้าวพรหมทัต
ดูร่างใหม่ของข้าสิท่านขุนจิต
หลังจากนั้น ก็ปรากฏแสงวูบวาบ
ท่านช่างโง่ซะจริงเลยท้าวพรหมทัต
กวางที่เพิ่งตาย กลับฟื้นขึ้นมามีชีวิตขณะที่ท้าวพรหมทัต
เดี๋ยวอีกหน่อยร่างของเจ้าก็จะเป็นของข้าแล้ว เดี๋ยวข้าจะ
กำลังตื่นเต้นกับร่างใหม่
ใช้ร่างเจ้าครองเมืองอย่างดีเลย
ขุนจิตก็พยายามใช้วิชาถอดดวงจิตเข้าไปในร่างของท้าวพรหมทัต
ไปถ้าเจ้าไม่อยากตายอยู่ในร่างของกวาง
ณ เมืองพาราณสี เหล่าชาวบ้านก็ได้ต้อนรับการกลับมาของท้าวพรหมทัต
แล้วขุนจิตที่ตามเสด็จไปไม่กลับมาด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ณ ท้องพระโรง
ท่านพี่น้องขออภัยเพคะ น้องไม่คิดว่าท่านพี่จะกลับมาเร็วเช่นนี้ น้องเลยไม่ได้เตรียมอาหารเอาไว้เพคะ
ใช่พะยะค่ะทำไมพระองค์ทรงกลับก่อนกำหนด
เพราะว่าพวกเจ้าทำงานไม่ได้เรื่อง ข้าหวังว่าจะได้รับการต้อนรับจากพวกเจ้า แต่นี่ไม่มีอะไรเลยแม้แต่อาหารต้อนรับข้า
ขุนจิตในร่างท้าวพรหมทัตทำตัวเย่อหยิ่ง คิดว่าตัวเองเป็นคนมีอำนาจชี้นิ้วสั่งคนอื่น
ทัศน์ท่านคิดว่าเสด็จพี่เปลี่ยนไปไหม
กระหม่อมก็คิดเหมือนพระมเหสีพ่ะย่ะค่ะ ว่าฝ่าบาทไปเล่าเรียนวิชาใด ทำไมถึงทำกิริยาเช่นนี้
ท่านพี่เพคะ แล้วขุนจิตที่ติดตามท่านยายจึงไม่กลับมาคะ
ขุนจิตไปเยี่ยมญาติ เจ้าเลิกถามข้าสักที
ทางด้านท้าวพรหมทัตตัวจริงที่อยู่ในร่างกวางก็เดินเร่ร่อนไปในป่า จนไปพบกับนกแขกเต้าที่ตายแล้ว แล้วท้าวพรหมทัตก็ได้ถอดดวงจิตเข้าไปในนกแขกเต้า แล้วมุ่งหน้าสู่เมืองพาราณสี
สวย
ว้าวนกแขกเต้าเจ้าช่างดูสวยงาม
น้องเขมา
ว้ายผีหลอกนกแขกเต้าพูดได้ หม่อมฉันไปก่อนนะเพคะ
น้องเขมา นี่พี่เองท้าวพรหม
หลังจากนั้น ท้าวพรหมทัตก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้นางเขมาฟัง
เรื่องราวทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละน้อง
งั้นแสดงว่าท้าวพรหมทัตที่น้องเห็นก็คืออยู่ในร่างท่านพี่นะสิ
แล้วทั้งคู่ก็ได้วางแผนการ
ท่านพี่เพคะ ท่านพี่ก็ไปฝึกฝนวิชาเล่าเรียนมา ท่านพี่แสดงให้น้องดูหน่อยได้ไหมเพคะ
ได้สิ ข้าจะแสดงให้เจ้าดู
หลังจากนั้นขุนจิตในร่างท้าวพรหมทัตก็ได้นำเนื้อทรายมาตัวหนึ่ง หลังจากนั้นขุนจิตก็ถอดจิตไปอยู่ในตัวเนื้อทราย เลยสบจังหวะให้ท้าวพรหมทัตตัวจริง สามารถใช้วิชาถอดดวงจิตกลับเข้าร่างตัวเองได้
ผีที่เจ้าหลอกข้าหรือ แต่ยังไงก็ช่าง ข้าได้ร่างของข้าคืนแล้ว ทหารจับตัวเนื้อสายนี้ไว้
แต่เนื้อทรายตัวนั้นก็สามารถหนีออกไปได้ แต่ก็ต้องไปเผชิญกับชะตากรรมของตนเอง
ท่านพี่เพคะ วิชาที่ถอดจิตแสดงให้น้องดู ท่านพี่ช่วยสอนน้องหน่อยได้ไหมคะ
คงไม่ได้หรอกน้องวิชานี้ไม่ใช่ใครจะเรียนกันได้ง่ายๆ
ท่านพี่จะปฏิเสธน้องเหรอเพคะ
เจ้าอย่างงี่เง่าได้ไหม
ท่านพี่เปลี่ยนไป คงเป็นเพราะหมดรักกันแล้วจึงเป็นเช่นนี้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำ
เมื่อเวลาผ่านไป ท้าวพรหมทัตก็ได้สอนวิชาให้แก่ขุนพัด
เดี๋ยวข้าจะสอนวิชาถอดจิตให้กับเจ้า
เนื่องจากขุนพัดเป็นคนฉลาดไหวพริบดี จึงสามารถเรียนรู้ได้เร็ว หลังจากนั้นท้าวพรหมทัตก็สั่งให้ขุนพัดไปหาพระมเหสีที่ฉลาด มีสติปัญญาเหมาะแก่พระองค์
พัดท่านออกไปหาชายาให้ข้าเถิด ข้าอยู่คนเดียวรู้สึกเหงาเปลี่ยวใจ
ได้พะยะค่ะ
หลังจากนั้นขุนพัดก็ได้ออกตามหาพระมเหสีให้แก่ท้าวพรหมทัต จนกระทั่งไปเจอนางคันธา ธิดาเจ้าเมืองสังข
มีพระธิดาสวยสดงดงาม แต่พระธิดาของข้านั้น ไม่พูดจากับใครเลย เพราะฉะนั้น เจ้าเมืองหรือเจ้าชายคนไหนสามารถทำให้พระธิดาของข้านั้นเอ่ยปากได้ จะจัดงานอภิเษกสมรสให้
เมื่อท้าวพรหมทัตรับรู้เช่นนั้น ก็ได้วางแผนกับขุนพัด
คุณพัดข้ามีแผนว่าจะให้ท่านถอดดวงจิตแล้วไปสิงตามของต่างๆในห้อง แล้วข้าจะถามคำถามขุนพัดก็แกล้งตอบผิด ข้าเชื่อว่านางจะต้องรำคาญแล้วเผลอพูดออกมาแน่ๆ
กระหม่อมว่าวิธีนี้อาจจะทำให้นางยอมออกมาพูดพะยะค่ะ
แม้จะมีเจ้าชายเข้าหานางคันธามากมายเพียงใด แต่นางก็ไม่ยอมปริปากพูดกับเจ้าชายองค์ใดเลย เมื่อถึงทีท้าวพรหมทัตต้องเข้าไปในห้องของนางคันธา ท้าวพรหมทัตก็เลยทำตามแผน
ไม่บังคับให้เจ้ามาคุยกับข้า แต่ข้ามีคำถามมาถามเจ้า คำถามข้อหนึ่งชาวนามีแกะ17ตัว ยกเว้นเก้าตัวตายหมด ถามว่าแกะยังมีชีวิตอยู่กี่ตัว เจ้าตอบได้ไหมเจ้ากระจก
เหลือกี่ตัวนะท่านแปดตัวหรือ
ไม่ถูกนะเจ้ากระจก
ง่ายแค่นี้ก็ตอบไม่ได้ กระจอกจริงหนา
คำถามต่อไปเจ้ามีไม้ขีดไฟเหลือเพียงก้านเดียวแล้วเจ้าต้องเข้าไปในห้องที่ทั้งหนาวมีตะเกียงน้ำมันและเทียนไขเจ้าจะเลือกจุดอะไรแล้วเจ้าล่ะตอบข้าได้ไหมเจ้าตะเกียง
อืม จุดเทียนไขก่อนไหมเพคะ
เชิงเทียนเจ้านี่โง่จัง ก็ต้องจุดไม้ขีดก่อนหรือเปล่า
ไม่ถูกนะเจ้าตะเกียงละข้อที่สามหยิบแอปเปิลสองลูกออกจากแอปเปิลสามลูกถามว่าโต๊ะจะได้อะไร
ได้แอปเปิลหรือเปล่าท่าน
ฉันไม่ไหวแล้วนะ ได้แอปเปิ้ลสองลูกต่างหากล่ะ
หลังจากที่นางคันธาหลุดพูดออกมา ตามสัญญาท้าวพรหมทัตก็ได้แต่งงานกับนางคันธา
ข้าขอประกาศว่าท้าวพรหมทัตคือสวามีของพระธิดาข้า
แล้วท้าวพรหมทัตก็ได้ให้ขุนพัฒน์กลับไปปกครองเมืองพาราณสี ส่วนท้าวพรหมทัตก็ได้ปกครองเมืองสังขะและอยู่กินกับนางคันธา